ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่สิบห้าของเดือนนี้นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีสิงห์ การงานธุรกิจการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะ เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะ เป็นอย่างไร ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สิบห้าของเดือนนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีความรับผิดชอบสูง มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ มีความกระตือรือร้น และเป็นคนที่ค่อนข้างคาดการเก่งนะคะ คาดการเก่งเหมือนคุณมีสัญชาตญาณในตัวเอง คุณมีความกระตือรือร้นนะคะ คุณมีความกระฉับกระฉับกระเฉงนะคะ และที่สำคัญคุณชอบเอ่อมองการไกล คุณมีแนวความคิดใหม่ๆ ริเริ่มใหม่ๆเสมอนะคะ สิ่งดีๆตรงเนี้ย ข้อดีในตัวเองของคุณตรงนี้ค่ะ นำไปพัฒนาในธุรกิจ และก็สายการงานของคุณนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ คุณมองอะไร คุณ คุณมีความคิดอะไร คุณมีลางสังหรณ์อะไรนะคะ คุณมีแนวความคิดใหม่ๆนะคะ อะไร คุณเอาไปพัฒนาธุรกิจกับหน้าที่การงานของคุณนะคะ แล้วมันจะนำพามาซึ่งความมั่งคั่ง มั่นคง มั่นคงทางการงานธุรกิจและก็การเงินให้คุณนะคะ แต่มีข้อควรระวังคือชาวราศีตุลราศีสิงห์นะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างกล้าได้กล้าเสียนะคะ กล้าได้กล้าเสียตรงนี้เป็นข้อดีแต่ ให้คุณเผาๆเรื่องนี้ลงนะคะ ให้กล้าได้กล้าเสียจากที่คุณมีร้อย ร้อยห้าสิบ ให้คุณลดลงมาเหลือสักสามสิบ สี่สิบพอนะคะ คิดพิจารณาสัดส่วนในการกล้าได้กล้าเสียของคุณให้ดีนะคะ ความกล้าได้กล้าเสียของคุณเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เงินที่คุณมีอยู่นะคะ คุณเอาไปลงทุนอะไรโดยที่แบบคุณตัดสินใจแบบเออได้ก็ได้เสียก็เสียอะไรประมาณนี้ไม่ ไม่แนะนำนะคะ ให้คุณ กล้าได้กล้าเสียลงมาสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะคะ อย่าไปเต็มร้อยหรืออย่าเกินร้อยนะคะ คุณมองว่าอ่ะธุรกิจตัวนี้โอกาสที่มันจะได้กำไรเยอะ โปรเจกต์งานนี้มันน่าจะได้กำไรเยอะ คุณลงทุนเต็มที่เลย ได้ก็ได้ ได้คุณก็คือรวยเต็มที่ เสียก็คือเสียหมดอะไรเงี้ย ไม่ ไม่แนะนำนะคะ ลดความที่คุณรู้สึกว่ากล้าได้กล้าเสียลงไปให้เหลือสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะคะ อย่าเยอะนะคะ คุณมีเงินหนึ่งร้อย คุณเอา สามสิบ บาทเนี่ย ไปลงทุนกล้าได้กล้าเสียสักสามสิบบาทก็พอนะคะคุณอย่าไม่ต้องเอาไปเต็มร้อยนะคะ นะคะ แล้วคุณค่อยๆพัฒนา ใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีอยู่นะคะชาวราศีสิงห์พัฒนาธุรกิจและก็หน้าที่การงานของคุณนะคะ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคมาบ้างนะคะแต่ไม่ต้องกลัวนะคุณมีความรู้ความสามารถในตัวเองเยอะนะคะชาวราศีสิงห์นะคะคุณมองการไกลได้ดีนะคะคุณมีไหวพริบปฏิภาณที่ดีนะคะแต่อย่าอย่าอย่าใจกล้ามากเกินไปอย่ากล้าได้กล้าเสียมากเกินไปนะคะเพลาๆลงบ้างนะคะ เหมือนที่บอกถ้ามีเงินหนึ่งร้อยกล้าได้กล้าเสียแบ่งไปแค่สามสิบบาทพอไปลงทุนตรงนั้นที่มันจะได้หรือจะเสียแค่สามสิบบาทพอนะคะเก็บส่วนนี้ไว้ไปลงทุนหรือทำอย่างอื่นที่มันมีความมั่นคง และมีโอกาสที่จะงอกเงยที่จะค่อนข้างได้ดีกว่าการที่คุณจะไปทุ่มให้กับการกล้าได้กล้าเสียบางอย่างนะคะ แต่โดยรวมแล้วชาวราศีตุลนะคะการเงินของคุณก็เหมือนที่บอก คุณมีมากคุณก็จะเอาไปลงทุนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออคุณทุ่มมันเต็มที่นะคะตรงเนี้ย มันจะทำให้การเงินของคุณ นะคะล่อยหลอไม่แนะนำให้ชาวราศีสิงห์นะคะแบ่งเงินไว้แบ่งเงินไว้จัดสัดส่วนการแบ่งเงินให้ดีนะคะส่วนไหนจะเอาไปลงทุนส่วนไหนจะเก็บเพื่ออนาคตส่วนไหนจะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะแบ่งเงินให้ดีๆนะคะอย่าเอาเงินทั้งหมดทุกก้อนลงไปใน ลงทุนในสิ่งที่คุณคิดว่าให้ได้ก็ได้เสียก็เสียไม่เอาไม่แนะนำนะคะเพราะว่าเงินมันจะหมดไปกับตรงนี้นะคะหมดไปกับการที่คุณใจกล้าเหลือเกินคุณกล้าได้กล้าเสียเหลือเกินนะคะอืมเงินมันมีเข้ามาอยู่แน่นอนเข้ามาอยู่เรื่อยๆแน่นอนแต่ด้วยความที่คุณใจกล้ากล้าได้กล้าเสียเงินมันจะล่อยหลอลงไปกับตรงนั้นนะคะแต่ไม่ต้องกลัว ถ้าคุณรู้จุด ด้อยของตัวเองแล้วคุณนำไปพัฒนาและก็ปรับปรุงนะคะมองมองไว้เก็บไว้นะคะแบ่งเหมือนที่บอกส่วนหนึ่งเอาไปลงทุนส่วนหนึ่งเก็บเพื่ออนาคตส่วนหนึ่งใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะค่อยๆบริหารไปเดี๋ยวมันจะลงตัวเองนะคะ แล้วคุณจะพบกับ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานแต่คุณก็ต้องลุยต้องฝ่าฟันนิดนึงนะคะชาวราศี สิงห์นะคะ ไม่ว่าหน้าที่การงานหรือธุรกิจคุณต้องลุยต้องฝ่าฟันนิดนึงนะคะไม่นิดแต่หากก็ค่อนข้างมากพอตัวเหมือนกันนะคะแต่อย่าใจกล้ามากเกินไปแค่นั้นนะคะอย่ากล้าได้กล้าเสียมากเกินไปนะคะความสำเร็จนะคะความมั่นคงนะคะคุณจะได้มันมาแน่นอนนะคะแต่ณช่วงนี้คุณควรเก็บเงินไว้เพื่ออนาคตก่อนให้เยอะที่สุดนะคะเงินก้อนที่เพื่ออนาคตแบ่งไว้เยอะที่สุดนะคะที่จะไปลงทุนให้ น้อยที่สุดนะคะประมาณนี้นะคะส่วนเรื่องความรัก ความรักนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณจะมีโอกาสที่จะได้พบคนที่ดี เป็นพ่อที่ดี เป็นสามีที่ดีของคุณนะคะ ความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ คุณมีโอกาสถ้าคุณเป็นผู้หญิง หรือคุณเป็นผู้ชาย คุณผู้ชาย คุณจะได้ ภรรยาที่ดี มีโอกาสได้ภรรยาที่ดี มีโอกาสเป็นแม่ที่ดีของลูกคุณนะคะ เลือกให้ดีๆ ตัดสินใจให้ดี มองให้ทะลุ มองให้ขาดนะคะ ถ้าตัวไหนยังลังเลไม่แน่ใจอย่าด่วนตัดสินใจนะคะ เรื่องความรักนะคะ ชาวราศี สิงห์นะคะ ไม่ว่าคนโสดหรือคนที่กำลังคบกันเป็นแฟนอยู่นะคะ โดยทั่วไปแล้วคนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เขาจะมองเรื่อง คือเหมือนเขาอยากมีครอบครัว กับคุณนะคะ ต้องหาต้องหาคนที่เขามองเรื่องว่าอยากมีครอบครัว อยากสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ อย่ามองคนที่เขาเข้ามาผิวเผิน มาเพื่อเหมือนเข้ามาเพื่อคลายทุกข์คลายเครียดอะไรเขาเงี้ยเข้ามาในชีวิตเพื่อหาความสนุกความตื่นเต้นมองให้ดีนะคะ ถ้าคนไหนที่เขาต้องการที่จะสร้างชีวิตคู่สร้างครอบครัวกับคุณนะคะ คนนั้น เป็นพอยต์หลักของคุณที่คุณจะเลือกนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ส่วนคนที่ แล้วก็ส่วนคนที่แต่งงานแล้วนะคะ คนที่เป็นคู่ถ้าคู่ไหนมีปัญหากันนะคะ ไม่ว่าที่คบกันอยู่หรือแต่งงานแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกัน กลับมาคุยกันรู้เรื่อง กลับมาปรึกษาหารือกลับมาที่จะมาหนุนนำกันได้นะคะ หนุนนำและก็สนับสนุนให้กันเดินทางไปในทิศทางที่ดีนะคะ ถ้าคู่ไหนมีปัญหานะ มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ แล้วก็จะนำพาความ มั่งคั่งรุ่งเรืองไปด้วยกันนะคะ ก็ โดยรวมแล้วชาวราศีสิงห์ความรัก นะคะ คนโสดมีโอกาส คนที่จะเป็นพ่อหรือเป็นแม่ที่ดีจะเข้ามาหาคุณ เป็นภรรยาหรือเป็นสามีที่ดีจะเข้ามาหาคุณนะคะ คุณมีโอกาสนะคะ คนที่แต่งงาน เอ่อ คนที่คบกันเป็นคบกันอยู่หรือแต่งงานแล้วนะคะ ถ้าคู่ไหนมีปัญหากันนะคะ จะกลับมาคืนดีกันนะคะ มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะ ส่วนคู่ไหนที่ไม่มีปัญหาความรักโดยรวมก็ราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีสิงห์นะคะหมั่นทำบุญ สวดมนต์ นั่งสมาธิ รักษาศีลห้า ทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ เพื่อให้ สิ่งไม่ดีต่างๆในชีวิตคุณมันตามคุณไม่ทันนะคะ เหมือนคุณทำบุญเพื่อหนีสิ่งไม่ดีนะคะ แล้วคุณจะเปิดโอกาสให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีสิงห์โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ